ข่าวประจำรายการ ข่าว แรกวันนี้ มี 2-3 ข่าว เป็นการเติมเต็มข่าวสารที่ขาดหายไปในประเทศไทย ข่าวประจำรายการ ข่าวแรกวันนี้เป็นข่าวเรื่องของทักษิณ โทนี่ พูดในคลับเฮาส์ นับวันก็ยิ่งจะเข้มข้นมากขึ้น ท่านอาจจะได้ดู ในคลิปที่ผม นำไปเปิดแล้วนะครับอยู่ใน Sunai TV ท่านไปดูได้ แต่วันนี้ที่ผมจำเป็นต้องหยิบมาคุย ก็เพื่อที่จะให้ท่านได้เห็น เหตุการณ์บางอย่าง หนึ่งมีการโจมตี ในฝ่ายประชาธิปไตยด้วยกัน ซึ่งตรงนี้ คุณทักษิณก็จะหนีไม่พ้นก็ถูกโจมตีเหมือนกัน คำพูดของทักษิณหลายคำพูดพูดถึงปัญหาความขัดแย้งในฝ่ายประชาธิปไตย น่าสนใจมากท่านบอกว่าเราเป็นฝ่ายประชาธิปไตยด้วยกันเนี่ย การต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยมันไม่ใช่เดี๋ยวเดียวเสร็จ มันต้องใช้เวลา มีหลายคนผมไม่ได้มาแก้อะไรให้ คำพูดของทักษิณในคลับเฮาส์ล่าสุดเมื่อวันอังคารเนี่ย มันบอกอะไรหลายอย่าง แต่ละคน ก็มีวิธีการต่อสู้ที่ไม่เหมือนกัน พี่น้องอยากให้ประยุทธ์ออกใช่ไหม ใช่ครับ ถามทักษิณบอกอยากให้ประยุทธ์ลาออกไหม ผมว่าท่านก็อยาก แต่ท่านเป็นผู้ใหญ่ท่านพูดไม่ได้ และท่านมีวิธีการยังไงที่จะทำให้ประยุทธ์ออก นี่เป็นประเด็นหนึ่งที่จะ ชี้ประเด็นให้ท่านเห็นว่า คุณทักษิณเนี่ย เวลาคำพูดของคุณทักษิณออกไปเนี่ย มันบอกความหมายอะไรเยอะ สุนัยพูดให้ตาย ในหลวงก็ไม่ฟัง แล้วไม่มีใครเปิดให้ท่านฟังและท่านก็คงไม่เปิดผมถึงบอกว่า อยากให้ท่านกดไลค์ เผื่อว่าพอท่านเปิดYouTube ขึ้นดูเนี่ยของเราจะได้ขึ้นไปก่อนเผื่อว่าท่านจะฟังบ้าง เรา ก็พยายามจะถ่ายทอดข้อมูลให้ว่าเดี๋ยวนี้มันเป็นอย่างนี้ พระองค์ท่านอย่าไปเชื่อประยุทธ์นะ แต่ทักษิณพูดเนี่ยผมเชื่อว่า ข้างบนฟัง ถึงหูแน่ ดังนั้นคำพูดของทักษิณที่ วันนี้ เสนอออกมาเนี่ย เป็นกระบวนการอันหนึ่งทำให้ประยุทธ์ออก เพราะวันนี้ข้อสรุปตรงกันครับไม่ว่าใครจะชอบทักษิณไม่ชอบทักษิณเป็นฝ่ายประชาธิปไตยด้วยกันเนี่ย เห็นตรงกันก็คือว่าประยุทธ์จะออกต้อง เบื้องบนสั่งให้ออกเป็นปัจจัยสำคัญ เพียงแต่ขณะนี้ เรามีข้อมูลว่าข้างบนนั้นยังอุ้มประยุทธ์อยู่ เราถึงพยายามจะส่งเสียงขึ้นไป การที่ จัดชุมนุมคาม็อบ2 รอบ3 รอบ ก็ไม่แน่ใจว่า ท่านจะดูทีวีหรือเปล่า ท่านจะดูข่าวหรือเปล่า แต่แน่นอนครับก็ต้องถึงหูบ้างล่ะแต่ท่านก็ยังคิดว่าไม่เป็นไร มึงมาชุมนุม ถ้ามาแรงก็ให้ปราบอย่างหนักเลย โดยเชื่อว่ายังไงก็อยู่ได้อันนี้เป็นความที่เราเข้าใจกันแต่ ถ้าท่านจะเห็นถึงปัญหา ว่าประยุทธ์นี่กำลังวิกฤตเนี่ยกำลังสร้างวิกฤตและกระทบถึงท่านเนี่ย การที่จะเอาประยุทธ์ออกก็ต้องให้ร10นี่รู้ นี่คือการนำเสนอของทักษิณ ใน รายการ Clubhouse ถามว่าทำไมต้อง พูดพันลึก เจ้าจะเป็น แล้วยิ่งอายุธพยายามจะสร้างเงื่อนไข ให้เกิดขึ้นอีก ก็เลยในช่วงระยะเวลา 4-5 ปีตั้งแต่เปลี่ยนรัชกาลนี้ ท่านก็เลยออกกฎหมาย โอนทรัพย์สินโอนอำนาจ โอนกรมทหารมาอยู่กับท่าน สั่งการโดยตรงพันเองหมดแล้วตอนนี้ศาลไปถึงเลยนี่ มันจะออกได้ไงยุทธ ถ้าอย่างนั้นท่านอาจจะตั้งคำถามว่างั้นทักษิณเสนออย่างนี้แล้วพอท่านรู้ปั๊บจะเอาออกเหรอไม่ใช่ครับไม่มีใครทายใจท่านได้หรอก ผมอ่านเกมว่า ภาวะรัฐพันลึกเช่นนี้จึงต้องมีการต่อสู้ ที่หลากหลายรูปแบบ หลากหลายแนว แล้วผมพูดเสมอว่า ในกระบวนการต่อสู้เราอย่าไปเรียกร้องว่าให้ใครต้องมาทำเหมือนเรา ใครคิดว่าอะไรดีให้ทำไป วันนี้คุณสมยศก็ไปร้องปปช.ให้สอบทุจริตเรื่องวัคซีนกับประยุทธ์ตั้งเรื่องไว้ กลุ่ม ผู้ ทำธุรกิจสปา นวดแผนโบราณก็ใช้กฎหมายช่องทางของ class action ไปร้อง ศาลแพ่งศาลก็นัดเรื่องและนัดไต่สวนแล้ว ไอยุทธเป็นจำเลย ต่างคนก็ต่างหลายแนวทักษิณเขาก็มีแนวของเขา ดังนั้นคำพูดของทักษิณเนี่ย ผมเชื่อว่าเนื้อความเนี่ย เป็นการทำให้ วังนี่ได้ยิน นะครับ แล้วก็ จะส่งผลยังไงอีกเรื่องหนึ่ง แล้ววันนี้ทักษิณก็เริ่มพูดแรงขึ้นครับ เป็นรูปธรรมมากขึ้น โดยเฉพาะเรื่องการปราบปราม นักศึกษา ปราบปรามประชาชนตำรวจใช้ความรุนแรงนี่ท่านพูดตรงที่สุดเลย ถามว่าแล้วทักษิณไม่รู้เลยว่าใครสั่งผมว่าเขารู้ แต่ว่าคนตายนี่คนเจ็บนี่ ทักษิณเขาก็ถือว่าเรื่องนี้เรื่องใหญ่ เขาพูดถึงลูกนัดที่ถูกยิงเบ้าตาแล้วว่าตาบอด ท่านก็ขอแสดงความเป็นห่วงและเสียใจด้วยนะ สงสาร เด็กทุกคนนะครับนี่ผู้ใหญ่ก็คิดรู้สึกอย่างนี้ การที่ มีการ ทำตำรวจทำอย่างนี้นี่ท่านพูดแรงมากเลยครับ ท่านไปฟังดูนะครับ พูดแรงมาก พูดถึงขนาดว่า ท่านก็เป็นตำรวจ นะครับ ท่านบอกว่า ถ้านายสั่งให้ผมไปทำอย่างนี้อย่างผิดกฎหมายเนี่ย ท่านเปรียบถึงขนาดว่า ถ้าไปสั่งให้ ยิงหมา ทั้งที่หมาเขามันไม่ได้ทำอะไรเนี่ย ถ้าบอกท่านก็ไม่ทำนะ วันนี้สั่งให้ไปยิงคนคุณทำกันได้ยังไง วันนี้ท่านก็วิจารณ์ตำรวจอย่างแรงซึ่ง ผมก็ไม่เคยเห็นท่านวิจารณ์อะไรแรงๆอย่างนี้นะ ผมจึงเชื่อว่า เป็นการนำเสนอที่ ต้องการจะเบรกตำรวจผมว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยในตำรวจชั้นผู้ใหญ่หรือในตำรวจที่ เคยทำงานกับท่านทักษิณเนี่ยที่เติบโตขึ้นมาวันนี้ ก็ต้อง กระทบใจกันแล้วล่ะวันนี้ ว่า ทำอย่างนี้เนี่ยถ้าเกิดมันเกิด ฟ้าเปลี่ยนสีขึ้นมาก็จะยุ่งกันนะ และ เรื่องนี้ ก็คงจะถึงหูเบื้องบน ท่านพูดถึงเรื่องวัคซีน ก็พูดแรงมาก อ้าว ในชื่อเรื่องที่บอกทางออกประเทศไทย นี่หนังสือพิมพ์ มติชนก็ลงเห็นไหมครับ ลงกันเกือบทุกฉบับ ใน wording ที่เป็นวลีทองที่บอกว่า ทักษิณนี่งงทั่วโลก มีไฟเซอร์ไว้ฉีดแต่ไทยดันมีไฟเซอร์ไว้อม นี่เท่ากับท่านกล่าวหาประยุทธ์ตรงๆเลยนะ ว่ามีการทุจริตวัคซีนแต่ท่านพูดทีกำกลมๆให้รู้สึกมันขำๆนะ แต่จริงๆคือชี้ตรงประเด็นนี่คือผู้ใหญ่เขาชี้กัน เขาบอกมันแปลกนะ ทำไม วัคซีนพอมาถึงเมืองไทยไฟเซอร์นี่เขาไม่ได้ฉีดแล้วเอาไว้อมเหมือนยาอมหรือไง <laughs> นี่ครับมติชนลงเมื่อวันที่18สิงหานี่ ข่าวสดลงเห็นไหม ไทยรัฐลงทุกฉบับครับ นี่เป็นถือว่าฮอตมากนี่เดลินิวลงครับ นี่อมรินทร์ลง ไฟเซอร์มีไว้อม ความเดือดร้อนอย่างนี้เนี่ยทำยังไงให้รัชกาลที่10รู้ ผมว่าต้องทุกวิถีทางครับ เพราะว่าการที่จะส่งข่าวถึง รัชกาลที่10นี่นึกถึงการส่งข่าวให้เทวดาทราบก็แล้วกันมันถึงยากมาก ดังนั้นถ้าจะเอาประยุทธ์ออกเนี่ยเรื่องเหล่านี้ต้องถึงพระเนตรพระกรรณครับ ท่าน อาจจะพอใจใน1 2 3แต่ว่าไอ้ ขนาดว่ามึงอมวัคซีนกันมึงทุจริตวัคซีนกันอย่างนี้นี่มันชักหนักหนาสาหัส แล้วถ้าทำไมเอาออกมันก็จะมาถึงท่านด้วยนะ ผมว่าอย่างนี้ครับที่เราจะต้องถ่ายทอด นี่ครับ สื่อออนไลน์ทั่วๆไปก็ลงครับ อันนี้ของอะไรเนี่ยที่นี่ ท่านเปิดเข้าไปสิครับ วัคซีน เขียนเข้าไปใน Google เลย ว่าวัคซีนบอกว่าไฟเซอร์เขามีไว้ฉีดแต่มาถึงเมืองไทยไว้อมเนี่ยนะ ข่าวจะขึ้นมาพลืดอย่างนี้เลยครับ ขึ้นมาพลืดเลย ทีวีมติชนก็เอาไปลงเอาไฮไลท์ตรงนี้ไปลง ทีวีช่องต่างๆนี่ครับ ถึงขนาดเขาพาดหัวในโทรทัศน์บอกรอตังใช่ไหมเนี่ย รอตังทอนหรือเปล่า นี่เท่ากับว่า ทักษิณ ดูสถานการณ์แล้วจี้จุดเลยว่าประยุทธ์รอตังทอนใช่สิน นอกจากพูดเรื่องวัคซีนพูดเรื่องตำรวจ ยังพูดเรื่องตาลีบันครับ จริงๆถ้ามันจำเป็นต้องพูดตามตาลีบัน ถ้าจะบอกเอ้ยท่านไม่รู้จะพูดอะไรก็เลยพูดไม่ใช่หรอกครับ ผม อยู่ทำงานกับท่านมานานเนี่ยผมรู้อารมณ์ความรู้สึก ท่านพูดถึงเรื่องตาลีบัน บอกว่า วันที่เกิดการเปลี่ยนแปลงในอัฟกานิสถานเนี่ยได้มีการเชิญ บุคคล ให้มาดูเพราะว่าที่อัฟกานิสถานเนี่ยมันมีการปลูกฝิ่นเยอะ มันก็เหมือนปัญหาภาคเหนือของไทยในอดีตอ่ะ คนไม่มีกินจะทำยังไงก็ ปลูกยาเสพติดแล้วก็ขายลักลอบขายกัน ก็บอกว่าเอามาดูโครงการสมเด็จย่า นะครับที่ภาคเหนือ โดยให้คุณชายดิษนำมาดูงานโครงการสมเด็จย่า หวังว่าเขาจะได้เอาไปเปลี่ยนแปลง แต่ปรากฏว่าคนที่ถูกส่งมาจากอัฟกานิสถานนี่เป็นวอร์ลอร์ด เป็นเจ้าสงครามเป็นนายทหารทั้งนั้นส่วนใหญ่พวกนี้มีผลประโยชน์จากการขายยาเสพติดมากกว่ามันก็เลยไม่คิดจะทำท่านยังบอกว่าแทนที่ จะมีการส่งเอาผู้นำเกษตรกรมาดูจะได้เปลี่ยนวิถี การความคิดเปลี่ยนจาก การเกษตร แบบยาเสพติดที่มันมีอุปสรรคต่อการ ค้าขาย ส่งออกนอกก็ยากแต่ว่ามีเงินเยอะได้เงินเยอะเหมือนในพม่าในเวลานี้ ท่านบอก แทนที่จะเอาเกษตรมาก็จะได้ไปเปลี่ยนวิถีการผลิต ปรากฏว่าเอาแต่พวกวอร์ลอร์ดมา ก็เลย เปลี่ยนอะไรไม่ได้ แล้วท่านยังพูดถึงว่าประเทศไทยให้ดูดีๆนะ อย่าเพิ่งผลีผลามไปกับเขา เพราะจีนเนี่ยเขาไปรับรองแล้ว ไทยเนี่ยปัดกวาดบ้านตัวเองก่อน สร้างความปรองดองในประเทศซะก่อนเถอะจะได้สร้างปัญหา จะได้แก้ปัญหาของประเทศก่อน อันนี้ผมว่าเป็นการโชว์วิสัยทัศน์ ในการมองปัญหา อย่างน้อยที่สุด ถ้าวังได้รับทราบก็จะเข้าใจ คือ คนแต่ละคนที่เสนอปัญหาเนี่ยแต่ละฐานะก็เสนอไม่เหมือนกัน แน่นอนฮะกลุ่มที่แรงๆก็อาจจะไม่ชอบข้อเสนอของทักษิณ ผม มองในแง่ที่ว่านี่คือกระบวนการ ของการต่อสู้ ซึ่ง วันนี้ มีการวิพากษ์วิจารณ์ กันหลายเรื่อง ว่าทักษิณนั้น ที่มักจะโจมตีอยู่เสมอว่า สู้ไปกราบไป แต่ในสถานการณ์หนึ่งหนึ่งเนี่ยผมคิดว่าการที่ต่อสู้กับเผด็จการเนี่ย เพื่อจะสร้างประชาธิปไตยเนี่ย มันมีความลึกซึ้งมันมีความซับซ้อน อย่างน้อยที่สุดพี่น้องที่ฟังรายการนี้อยู่นะครับ ใครจะคิดยังไงก็ไม่เป็นไรครับเราก็แลกเปลี่ยนกันในความเห็นกัน ประสบการณ์ของ กลุ่มที่ พวกผมที่เคยทำงานกันมาตั้งแต่ต่อสู้กับเผด็จการตั้งแต่40กว่าปีมาแล้วและต่อเนื่องมาเนี่ย ทฤษฎีหนึ่งที่สำคัญคือ ต้องแยกมิตรศัตรูให้ชัดเจน แล้วจะต้องช่วงชิงแนวร่วม คือการผลัก คือการวิเคราะห์ว่าใครเป็นมิตรเป็นศัตรูเนี่ยเราต้องแบ่งให้ชัดเจน เราไม่ผลักมิตรไปเป็นศัตรู และที่สำคัญจะต้องช่วงชิงแนวร่วมให้มันอยู่ฝั่งเรามากที่สุด ก่อนที่จะทำการอย่างไรเนี่ย อันนี้เป็นเรื่องที่เราเรียกว่าการสร้างตาสว่างเนี่ยสำคัญที่สุด วันนี้ใครจะคิดล้มเจ้าบอกฉันจะด่าเจ้าตรงๆเลยเพื่อให้ล้ม ก็ยังไม่ล้มครับ แต่ถามว่าท่านจะทำได้ไหมทำเถอะแล้วแต่ท่านครับ ทำเลย ใครชอบอะไรทำแต่ว่าเป้าหมายที่รู้คือศัตรูคือใคร ส่วนแล้วจะแบ่งแยกศัตรูออกให้แตกออกจากกันอย่างไรก็เป็นยุทธวิธีอันหนึ่ง ช่วงชิง แนวร่วมคนระดับกลางให้มาเป็นฝ่ายประชาธิปไตยให้มากขึ้น ช่วงชิง ความชัดเจนให้ข้อมูลแก่คนเสื้อเหลืองดึงกลับมา ให้มาเดี๋ยวนี้ก็เห็นไหมได้ประโยชน์เยอะเพราะความจริงก็คือความจริง คนเสื้อเหลืองกลับใจก็มากขึ้น คนที่เคยเป็นขวาจัด อวยตลอดวันนี้เข้าใจ หูตาสว่างว่าสถาบันกษัตริย์เป็นอย่างไรก็มากขึ้น ไม่จำเป็นต้องให้ท่านทักษิณมาทำอะไรตรงนี้หรอกครับให้ท่านทำในสิ่งที่ท่านทำได้ แล้ววันนี้ความเจ็บปวดที่ทักษิณได้ ถูกกระทำมา10 กว่าปีนี่ มันมาก ผมเนี่ยรู้อะไรเยอะ แต่ไม่อยากจะพูด คือไม่เอาเรื่องมาแก้ข้อข่าวสารให้แก่ทักษิณและให้ท่านเสียหายผมก็ไม่พูดไม่เอา เคยมีนี่ครับ ศัตรูก็หลอกด่าหลอกด่าเราก็ต้องออกมาแก้ ทักษิณไม่ได้เป็นอย่างนั้นไม่ได้เป็นอย่างนี้ครั้งนั้นทำอย่างนั้นทำอย่างนี้พูดไปก็เสียรับหมด ผมก็ทำงานด้านนี้มานาน ผมไม่อ่อนไหว ต่อ ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น วันนี้พวกเราส่วนหนึ่งเนี่ย มักจะอ่อนไหวไม่ได้จำแนกมิตรศัตรู แล้วก็เอาแต่ประเด็นคุณธรรม ความถูกต้องในความคิดของตน ใครไม่ถูกก็ผลักไปเลยอย่างเงี้ยอย่างนี้ เป็นนักต่อสู้กับเผด็จการด้วยอารมณ์ ไม่ใช่นักต่อสู้กับเผด็จการด้วยเหตุผล ด้วยยุทธวิธี และเป็นการต่อสู้ระยะยาวไม่ใช่ต่อสู้เพื่ออารมณ์ของเรา ท่านทักษิณยังบอกว่า ด่าเนี่ยด่ายังไงก็ได้ ด่าเช้าด่าเย็นแต่ด่าแล้วนี่ก็ล้มมันไม่ได้อยู่ดี ไอ้รัฐบาลเนี่ย พอโหวตเสียงมันก็ได้ดังนั้นก็ต้องดำเนินการยุทธวิธีของเขา ในแต่ละช่วงจังหวะจะทำยังไงให้เอาหลักฐานมาเปิด ให้เต็มที่ให้มันเสียหาย ไอ้รัฐบาลเนี่ยมาเปิดโปงมาในสภานั่น ลองไปฟังดูนะครับแต่ผมนำเรื่องนี้มาคุยกับท่าน เพื่อให้เห็นว่า สิ่งที่ทักษิณทำเนี่ยนะเขามี เป้าหมายแต่เขาไม่ได้มาบอก แต่ผมอ่านว่าน่าจะใช่ อย่างน้อยที่สุด วันนี้ผมเชื่อว่าวังเนี่ย ด้านหนึ่งก็ปวดกระบาลปวดศีรษะปวดพระเศียรขอโทษ <laughs> ปวดพระเศียรเรื่อง การต่อต้านของเยาวชน ที่ต่อต้านไม่หยุดเลยครับ ปราบรุนแรงเพื่อให้กลัวก็ไม่กลัวครับ การชุมนุมเกิดขึ้นไม่หยุดเลย ไอ้ยุทธก็ถือโอกาสฉวยโอกาสปราบแล้วมันได้ผลมา ยิ่งปราบยิ่งขยาย และพอขยายปั๊บมันไม่ได้ขยายเฉพาะอายุธนะ ไม่ได้ขยายความเลวร้ายของอายุธนะมันขยายไปถึงเบื้องบนด้วยนะ ตอนนี้ทักษิณได้พูดในช่วงท้ายไว้ว่า ถ้าท่านมีคนเขาถาม ท่านก็เลยบอกถ้าผมเป็นนายกเนี่ยผมจะเชิญเด็กๆที่ประท้วงเนี่ย มานั่งคุยทีละกลุ่ม ทีละพันคน 3,000 คนก็ได้ ท่านบอกว่าต้องเปิดใจที่จะรับฟังเขา แล้วท่านพูดเห็นว่าการเมืองยุคใหม่เนี่ย ทำอย่างประยุทธ์นี่ไม่ได้ คือปิดประตูแล้วก็ปราบใช้ความรุนแรงให้กลัว นี่คือสันดานประยุทธ์มันเป็นสันดานทหารไทยแบบโบราณนะ ที่คิดว่าการใช้อำนาจแล้วจะสยบคนได้ซึ่งโลกสมัยใหม่มันยาก ท่านเลยเสนอบอกว่าทางออกเนี่ย ถ้าผมเป็นนายก จะเชิญเด็กนี่มาคุยกันหาทางออกกัน ซึ่งเป็นเรื่อง น่าสนใจและเรื่องง่ายๆครับแต่อายุมันไม่ทำครับ เพราะความมีทิฏฐิมานะและความ วัวสันหลังหวะ ความเลวร้ายพอเอาเด็กมาพูดเดี๋ยวมันจี้เด็กจี้ทีเดียวอายุก็หงายท้องสิ เพราะมันทุจริต บาดแผลเต็มตัวแล้วนี่ เข้าใจไหมฮะ ดังนั้นที่ท่านพูดเนี่ย ท่านบอกว่าการบริหารสมัยใหม่เนี่ยต้องให้คนเข้ามามีส่วนร่วม ในการแก้ปัญหา ผมว่าอย่างน้อยที่สุดถ้าวังได้ฟังก็คงจะได้สติเนาะ ว่าเส้นทางที่อายุทำอยู่เนี่ยที่วังหนุนอยู่เนี่ย ที่คิดว่าจะจบด้วยความกลัวโดยไม่สนใจเนี่ยสุดท้ายมันจะไปอีกมันจะลามไปอีก น่าจะใช้วิธีอื่นนี่คือการเสนอส่วนถ้าวังไม่เอา ก็เรื่องของวังแล้ว ผมว่าการเสนอของทักษิณวันนี้ได้แสดงให้เห็นถึงความหวังดี อย่าลืมนะครับ ก่อนที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรทั้งหมดเนี่ย ต้องให้ประชาชนตาสว่างและสิ้นสงสัย ไม่ใช่ประชาชนฝ่ายเหลืองก็อคติ ว่าคนนั้นจะมาทำลายเจ้า เขาก็ตั้งเรื่องกันอยู่แล้ว ทักษิณวันนี้เขาไม่ได้พูดเรื่องนี้เลย เขาพูดให้เห็นว่าเขาหวังดีที่จะเสนอทางแก้ให้ ในแต่ละวันอังคารก็มาเสนอแต่ตอนนี้ชักเพิ่มความเข้มข้นขึ้น แต่ถ้าเจ้าก็ยังไม่เอาอีกเอา จะมาบอกเฮ้ยทักษิณไม่ดีไม่เห็นช่วยเหลือเลยที่ผ่านมาพูดไม่ได้แล้วนะ เพราะเขาเสนอมาเรื่อยแล้ว ดังนั้นถ้าถึงจุดพังทลายเนี่ย ประชาชนก็จะเห็นว่า คนที่เขาหวังดีต่อวังเนี่ยเขาเสนอกันหมดแล้วแต่ท่านไม่เอาดังนั้นท่านต้องรับผิดชอบตัวเองนะนี่คือข้อสรุปสตพ.ปิดท้ายความ เรื่องราวก็คืออยู่ตรงนี้ ดังนั้นผมว่าดูการเคลื่อนตัวของทักษิณก็เหมือนกับ การเคลื่อนตัวของพญามังกรนั่นแหละ มันต้องดูให้ลึกกันหน่อย ไอ้ที่จะมาส่วนจะไปประณามเขาว่าทำอย่างนี้ไม่ทำอย่างนั้นอันนั้นแต่ละคนคิดกันไป ใคร มีจุดยืนแค่ไหนว่ากันไป ส่วนทักษิณเขาผมไม่มาแก้ให้ท่านหรอกครับว่าท่านมีจุดยืนอยู่ไหนผมไม่แก้หรอกก็เรื่องให้ท่าน ดูเองก็แล้วกันแล้วท่านก็ทำไปแต่ผมแก้ให้คือ ในฝ่ายประชาธิปไตยนั้น เราอย่าผลักมิตรเป็นศัตรู อย่าผลักแนวร่วมไปเป็นศัตรู เราต้องสามัคคีแนวร่วมให้มาก และที่ควรจะทำคือทำให้ศัตรูนั้นมันแตกออกจากกัน แตกออกจากกัน แล้วก็ ให้มาเป็นแนวร่วมกับเราในสถานการณ์หนึ่งๆ เพื่อจะทำลาย ศัตรูลงไป ศัตรูที่เป็นเผด็จการนี้ให้ทำลายมันไปนี่นั่นเป็นยุทธวิธีซึ่งผมว่าอันนี้ก็ ต้องศึกษาดูกันนะครับเนาะ เอาละครับก็ช่วยกดแชร์กดไลค์ มาดูข่าวที่2หน่อย ข่าวที่ขาดหายไปในประเทศไทย